Wordpress ห้าจุดเจ็ด มีอะไรใหม่ให้เราใช้งานบ้าง พลากรสอนสร้างเว็บ สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บนะครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับ Wordpress ไปเป็น major version ใหม่อีกแล้ว คือเวอร์ชัน ห้าจุดเจ็ด นั่นเองนะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้นะครับ บอกตรงๆเลยนะครับว่ามี Feature อะไรดีๆ มาให้เราใช้เพิ่มอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เกี่ยวกับการสร้างเว็บไซต์ออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับ ตอนนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเจ้า Wordpress ห้าจุดเจ็ด มีอะไรให้เราใช้งานเพิ่มเติมบ้างครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ระบบหลังบ้านของ Wordpress แล้วนะครับ ตอนนี้ครับมันก็จะมีอัปเดตโผล่ขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมใช้ Beta Tester Plugin อยู่ เพราะว่าของจริงมันยังไม่ออกนะครับ มันจะออกในอีกวันสองวันนี้แหละนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะกดอัปเดตไปเลยนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ผมจะไฮไลท์ให้ดูนะครับว่าเมนูของผมเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้อยู่นะครับ มันเป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นตัวหนังสือสีฟ้าๆนะครับ ทีนี้ผมจะไปที่เมนูอัปเดตครับตรงนี้ เดี๋ยวเราคลิกกันหนึ่งทีครับ ตอนนี้นะครับคลิกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอเอา Automatic Backup ออกก่อน เพราะว่าผมได้ Backup เรียบร้อยแล้วนะครับคำเตือนนะครับ ถ้าใครจะอัปเดตไม่ว่าจะเป็นอัปเกรด Wordpress หรือว่าอัปเกรด Plugin Theme ต่างๆ ให้เรา Backup เอาไว้เสมอนะครับ เราจะได้อุ่นใจนั่นเอง เวลาที่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในภายหลังนะครับ อ่า ตอนนี้ผม Backup ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการอัปเกรดเลยละกัน อัปเดต now นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมใช้ Plugin ที่ชื่อว่า Beta Tester อยู่นะครับ เพราะว่าของจริงมันยังไม่ออก ผมก็เลยเอาของที่ล่าสุดเลย เอามาให้ดูกันก่อนนะครับ ของจริงเนี่ยคงจะออกในอีกวันสองวันหลังจากที่ผมทำการโพสต์วิดีโอนี้ออกไปนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า Feature เนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ ตอนนี้นะครับ Wordpress ห้าจุดเจ็ด มาแล้วนะครับ อัปเกรดก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะก็จะบอกว่ามีอะไรใหม่ๆให้เราใช้งานบ้างนะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับ เอ๊ะ อันนี้อะไรเลื่อนไปเลื่อนมา ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อ่า โอเค ทีนี้เราอัปเกรดมาแล้ว เมื่อกี้นะครับ ผมบอกว่าตอนที่เราไฮไลท์เนี่ย เห็นไหมครับ สีเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็มีขีดสีฟ้าเพิ่มมา อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงอันที่หนึ่งทางหน้าจอนะครับ ถ้าเกิดว่าจอของใครเป็นแบบนี้เนี่ย แสดงว่าเป็น Wordpress ห้าจุดเจ็ด ไปเรียบร้อยนะครับ อ่า ต่อมาก็มีอย่างอื่นอีกนะครับ อย่างเช่น อ่า บอกว่ามีการตั้งสีของแอดมินนะครับผม มี เอ พี ไอ ที่มันดีขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่กระทบกับพวกเรามากนะครับ สีของแอดมินอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ตรงนี้นะ เราไปที่ตัวนี้ Howdy แล้วก็ตัว Edit Profile ของเราก็ได้ ผมขอคลิกขวาแล้วกันเพื่อเปิดในหน้าต่างใหม่ เพราะว่าผมจะเอาตรงนี้เอาไว้อ่านนะครับ ผมว่ามันมีอะไรใหม่ๆบ้าง เดี๋ยวผมคลิกไปอีกแท็บหนึ่ง เห็นไหมครับ ก็จะมี ตัวสีใหม่ๆมาอย่างเช่น Modern เนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นนะครับอ่าทีนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะว่ามีอะไรใหม่ๆอีกนะครับ ที่ Wordpress พยายามผลักดันก็คือเจ้า Block Editor ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ เราไปที่ Page แล้วก็ All Page กันดีกว่านะครับ เราคลิกหนึ่งที เจ้า Block Editor นะครับ Wordpress เนี่ยพยายามจะดันให้มันมาแทนที่ Page Builder ให้ได้เลยทีเดียวนะครับอ่าทีนี้หลายคนอาจจะมีคำถามว่าแล้ว Page Builder ยี่ห้อต่างๆ ที่เราใช้อยู่จะมีอนาคตหรือไม่นะครับอ่าเดี๋ยวเราไว้คุยกันนะทีนี้เดี๋ยวเราไปที่หน้าที่เราใช้ Page Builder เอ้ยไม่ใช่ใช้ Block Editor ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับอ่าผมจะไปที่ Sample Block Add-on ก็ได้นะครับ ผมจะกด Edit หนึ่งทีตรงนี้อ่าทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันมีอะไรใหม่นะสำหรับ Gutenberg เวอร์ชันนี้ โอเคนะครับเอาแบบนี้ก่อนปิดมา อย่างแรกเลยนะครับอ่าสมมุติว่าเราอยากจะใส่อะไรลงไปตรงไหนนะครับ สมมุติว่าผมอยากจะใส่อะไรเข้าไปตรงนี้แล้วกันนะครับอ่าเข้าไปใต้ตรงนี้นะครับ ปกติเนี่ยผมก็จะต้องกดไอจุดสามจุด แล้วก็บอกว่า insert after มันก็จะมีของให้ใส่ after ตรงนี้อ่าโทษทีครับ อันนี้มันเป็นแผงเดียวกันไม่ได้ ก็จะลงมาอยู่ตรงนี้นะครับอ่าแต่ตอนนี้เนี่ยผมขอลบก่อนละกันอ่าขอพิมพ์อะไรไปสักอย่างกดที่ สาม จุดแล้วก็ remove ไปก่อน ทีนี้ถ้าเราจะใส่ในเวอร์ชันใหม่นะครับ ง่ายมากเลย เราแค่ไปที่เครื่องหมายบวกปึ๋งแบบนี้ สมมุติว่าเราต้องการจะใส่นะครับอ่ามันมีของอย่างอื่นเยอะเลยนะ ผมจะใส่หัวข้อแบบธรรมดาแล้วกัน ผมก็แค่คลิกแล้วก็ลากมาอย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้เห็นไหมครับ มีแถบสีฟ้าขึ้นแล้วก็วาง หัวข้อมาแล้ว เราก็ heading ได้เลย เราก็พิมพ์ this is a heading เห็นไหมครับ ลากวางง่ายนิดเดียวนะครับอ่าจัดกลางให้ดูด้วยนะครับ แบบนี้ลากวางได้เลยนะครับ หรือเราจะลากอีกก็ได้นะ สมมุติว่าเราอยากจะลากสิ่งอื่นๆอีก อย่างเช่นอ่าเราอยากจะลาก quote มาปุ๊บอ่าลาก quote มาอย่างนี้นะครับ จะล่างหรือบนก็ได้เห็นไหมครับ ได้หมดเลยนะครับ หรือเราจะเอาไว้ข้างล่างปุ่มก็ได้เหมือนกันนะเราลากไปตรงไหนก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับอ่าโอเค วางละ quote อ่า this is a Q U O T E แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวเลยครับอ่าทีนี้พอเรามาถึง quote แล้ว ผมจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราลองดูตรงนี้ ปกติเนี่ยพอเราคลิกที่หัวข้อหรือว่าชื่อของเจ้าบล็อกนั้นนะครับ พอเราคลิกนะครับ มันจะเป็น transform to ก็คือแปลงร่างไปเป็นอะไรนะครับ และอันใหม่ก็คือเราสามารถที่จะเลือกสไตล์ของ quote ได้ แบบแรกเห็นไหมมีขีดตรงกลางอ่ามีขีดด้านข้างนะครับ แบบที่ สอง คือไม่มีขีดแบบนี้นะครับ เราเรียกว่า variation selection นั่นเอง ก็คือการเลือกรูปแบบ ซึ่งปกติเนี่ยเราจะเลือกจากตรงนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ สไตล์ตรงนี้มีให้เลือกเลย แต่ถ้าเราบอกว่าเราทำงานกับหน้าจอนี้อยู่แล้วเจ้าตัวเฟืองเนี่ยมันปิดอยู่ เราก็เลือกจากตรงนี้ก็ได้ อันนี้คือสไตล์ของมันนะครับทำให้เลือกง่ายขึ้น อันนี้ก็เป็นจุดเล็กๆ น้อยๆนะครับอ่าต่อมาเดี๋ยวผมขอลบอันนี้ก่อนละกันนะครับ ลบก่อน Button นะครับ button ปุ่มนั่นเองนะ ปุ่มแบบธรรมดา เดี๋ยวผมขอบวกเพิ่ม แล้วก็ B U T T O N อ่าเติม S เอา button ของตัว Wordpress เลยนะครับ ปกติจะเป็นอย่างนี้ครับอ่าเดี๋ยวผมลากมาใส่เลยแหมใช้ Feature ใหม่เลยนะครับ button เนี่ยผมก็จะ test อ่า button อย่างนี้ หนึ่ง แล้วก็บวกเพิ่มอีกละกันเป็น test button อ่าสองแต่ละปุ่มเนี่ยปรับแต่งกันเองได้อิสระนะครับ สิ่งที่เพิ่มมาคืออ่าสมมุติว่าเราเนี่ยไปเลือกผู้ปกครองของ button ก่อนนะ เราเอาเมาส์ไปวางตรงหัวตรงนี้นะครับ มันจะมีตรงนี้เลื่อนขึ้นมา เราเลือก button เติม s คือผู้ปกครองของมันได้แล้ว เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเลือก button เติม s อยู่ เรากดรูปเฟืองครับตรงนี้อ่ามันก็จะมีขึ้นมาอ่าตอนนี้ผมเลือกผิดไปแล้ว เอาเลือก button ก่อน ตอนนี้ button ธรรมดาไม่เติม s นะครับ พอเราเอาเมาส์มาวางบริเวณนี้ แล้วเรากดตรงนี้นะครับ ด้านบนก็คือ select parent กดปุ๊บ ก็จะเป็น button เติม s แล้ว มันจะมี option ใหม่มาครับ transform to variation ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือก horizontal หมายถึงปุ่มอยู่ซ้ายขวาเรียงกันในแนวนอน แต่ถ้าเป็น vertical ปุ่มจะอยู่บนล่างครับอ่าพอเราเลือก vertical ก็เป็นอย่างนี้ แล้วเราก็จัดกลางได้ด้วยนะครับอ่าตรงนี้ ตรงนี้ละกันนะครับ justify center ก็จะเป็นปุ่มอยู่ตรงกลางละ หรือเราจะเลือกกลับมานะ horizontal ก็จะเป็นปุ่มซ้ายขวาอยู่คู่กันแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการปรับปรุงของ Block Editor ในส่วนของ Button นะครับอ่ะต่อมา Button ผมไม่เอาละ ผมลบทิ้งดีกว่านะครับ คลิกที่จุด สาม จุด remove block นะ เสร็จแล้วเราไปที่บวก แล้วไปที่ social มา social อ่ะกดบวกอีกทีนะครับ social icon มาแล้วนะครับ social icon ปุ๊บ อ่างี้ละกันนะครับ มาละ ขอบวกเพิ่มก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวผมขอบวกเพิ่มเป็นอ่าสมมุติว่า YouTube แบบนี้ก็ได้นะ เอาไอคอน YouTube มาใส่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่ลิงก์ไปก่อนนะครับ เอช ที ที พี เอส เอาแบบนี้นะครับ เรียบร้อย หนึ่ง อัน ต่อมาเอา Facebook บ้างก็ได้ Facebook นะครับ เอาสัก สอง อันก็พอละ เดี๋ยวผมขอใส่เจ้า ยู อาร์ แอล ก่อน เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยอ่ะทีนี้มันมีอะไรโผล่มานะครับ ลองดูนะครับ ปกติเนี่ยเดี๋ยวผมขอเลือกผู้ปกครองมันก่อนเหมือนเดิม select parent เอาเมาส์ไปวางบริเวณไอคอนตรงนี้ แล้วก็เลื่อนด้านบนนะครับจัดให้มันอยู่กลางหน่อยละกันนะครับ ทีนี้ปกติเนี่ยเราจะสามารถเลือกสไตล์เลือกอะไรพวกนี้ได้อยู่แหละ แต่ว่ามันมี option เพิ่มมาครับ ก็คือ size นั่นเองนะ size เราเลือกเอาใหญ่ไปเลย huge นี่ large นะ normal เป็นอย่างนี้นะครับ small เป็นอย่างนี้นะครับบางทีเนี่ยเป็นอาจจะเป็นเพราะธีมนะ ถึงเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมขออัปเดตก่อนละกันนะครับ แล้วก็ลอง preview ดูนะบางทีเนี่ยมันอาจจะยังไม่ compatible ก็ได้ แต่ว่าเอาเป็นว่ามันเริ่มจะมีให้เลือกแล้วละกันนะครับอ่า preview in new tab ดูหน่อย มาแล้วนะครับอ่าเห็นไหมปุ่มมันสมบูรณ์แบบแล้ว ผมเลือกใหญ่มันก็ใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ ค่อนข้างสวยงามเลยอ่าเดี๋ยวกลับไปที่ Block Editor ของเราต่อนะครับ ดูซิว่ามีอะไรอีกบ้างนะ เราไปที่บวกครับ ต่อมาคือสิ่งที่เพิ่มมาเนี่ยก็จะเป็นตัว list นะ list อ่า list ก็จะมี สิ่งที่หลายคนเนี่ยอาจจะอยากได้มานานละอ่ะผมขอลากเข้ามาในนี้แล้วกัน list มันก็คือไอ้จุดๆแบบนี้นะครับอ่ะ test test อ่าเป็นหัวข้อนะครับ เป็น bullet นะครับแบบนี้อ่าอย่างเช่นแบบนี้เราทำได้นะครับ list เนี่ยแต่ก่อนนะครับ พอเราเปิดเฟืองเนี่ยมันไม่สามารถเลือก font size ได้นะครับ ตอนนี้มันเลือกได้ละ เราอยากจะ large ก็ได้ เห็นไหมครับ อยากจะเลือก small ก็ได้ อยากจะเลือก color color ก็มาละนะครับ ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีเลยนะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวผมขอลบตัวนี้ทิ้งไปก่อนแล้วกันนะครับทำให้ดูเรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็จะมีอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นบล็อกที่ชื่อว่า cover นั่นเองนะครับ cover ปุ๊บเดี๋ยวผมหามา cover โอ้ยโทษทีนะครับ กลายเป็นพิมพ์ในนี้เลย ต้องพิมพ์ search ในนี้นะครับ คลิกและ search cover แบบนี้อ่า cover มาแล้วนะครับ search ใส่ลงมานะครับ cover เนี่ยเขาจะให้เราเลือกรูปหนึ่งรูปก่อนนะครับ เราเลือกอ่าเลือกเป็นตรงนี้ละกันทางด่วนของเรานะครับ เลือกเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ปกติความสูงเนี่ยอ่าเดี๋ยวเราพิมพ์อะไรก็ได้ไปก่อน ผมพิมพ์ test ละกัน ความสูงของ cover เนี่ยเขาก็จะกำหนดมาให้ แต่ถ้าเราเลือกตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ toggle full height มันก็จะคำนวณให้อัตโนมัติเลยแบบนี้ปุ๊บอ่าเป็นแผ่นใหญ่ๆเต็มจอนะครับ เดี๋ยวเราลองกดอัปเดตทีก็ได้นะแล้วลองกด preview กด preview in new tab แบบนี้ กดให้เรียบร้อยลองดูนะครับ พอเรา scroll ลงมาข้างล่าง เป็นอย่างไรครับ นี่เห็นไหมคำนวณให้เต็มจอเป๊ะๆเลย อันนี้ก็คือ full screen ของ cover นั่นเองนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวเรากลับไป edit page นอกจาก full screen นะครับ มันก็จะมีไอ้ตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้เราเรียกว่าการจัดนะครับ background ด้านหลังนะครับอ่าโทษทีไม่ใช่จัด background นะ จัดเจ้าตัวหนังสือนี่นะ กดตรงนี้ก็อยู่ข้างบน กดตรงนี้ก็อยู่ข้างล่างนะ ลงมาข้างล่างแหละนะครับ สามารถจัดได้นะครับ ทีนี้ครับมีอีกนะครับผมนะ แต่ว่าเรายังพิสูจน์ไม่ได้นะครับ จนกว่าเราจะโหลดเว็บเพจนะครับ ก็คือ การ embedded ต่างๆ อย่างเช่น YouTube นะครับสมมุติว่าผม embed YouTube ลงไปนะครับ embed YouTube ก็ต้องไปเอาช่อง YouTube มานะครับอ่า YouTube เอาเป็นช่องของเราเองแล้วกันนะครับ แบบนี้เราก็จะได้ดูแล้วก็เอามาเลยนะครับ ปิดเสียงก่อนนะหนึ่งที เอาอันนี้แล้วกันนะครับ คลิกขวาแล้วก็ copy link address มานะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราไปที่ edit page แล้วกดคลิกขวาแล้วก็ paste ลงไปนะครับ กด embed เลยนะครับ พอ embed นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ก่อนหน้านี้นะครับ เวลาที่ Wordpress โหลดหน้าเว็บนะครับ ถ้าเรามีการฝังวิดีโออยู่ มันจะโหลดเจ้าตัววิดีโอนี้มาเลยนะครับ ในขณะที่เรามองไม่เห็นสมมุติว่าจอของเราเนี่ย user หรือว่าผู้ชมของเราเขากำลังดูส่วนบนของเว็บอยู่ ไอตัวด้านล่างนะครับ ที่เป็น YouTube เมื่อกี้ที่เราฝัง มันก็โหลดมาด้วย มันก็เลยทำให้การโหลดหน้าเว็บนั้นช้าลงครับ ทีนี้เจ้า Wordpress เวอร์ชัน ห้าจุดเจ็ด เนี่ย มันเพิ่มเติมตรงที่ว่า อย่าเพิ่งโหลดละกันนะครับ หน้าเว็บจะได้โหลดเร็วๆ จะโหลดก็ต่อเมื่อ ผู้ใช้ของเราเนี่ย scroll ลงมาถึงด้านล่างแล้วนะครับเดี๋ยวไปลองกันนะครับ แต่อาจจะมองไม่เห็นนะ อันนี้บอกก่อนนะครับ แต่ว่าหลักการมันเป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวลองดู มาแล้วนะครับ ลงมานะครับลงมาเรา scroll อย่างรวดเร็วนี่ครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้มันแวบๆ ก็คือมันเพิ่งจะโหลดมานั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือความสามารถอีกอันหนึ่งที่จะทำให้หน้าเว็บของเราโหลดเร็วขึ้นครับ แล้วไหนๆก็พูดถึงเรื่องโหลดเร็วขึ้นนะครับ เจ้า Wordpress ห้าจุดเจ็ด เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ Gutenberg เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลย ซึ่งแก้ปัญหาในเรื่องของ performance ของโค้ดที่อยู่ภายในครับทำให้หน้าเว็บของเราเนี่ยมีความซับซ้อนน้อยลง แล้วก็โหลดได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ เตรียมต้อนรับกับอัลกอริทึมใหม่ของ Google เลยที่ชื่อว่า Web Vital นั่นเองนะครับ Web Vital นะครับก็คือการเช็คว่าเว็บไซต์ของเรานั้นมีสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โหลดเร็วโหลดช้าแบบไหนนะครับ ถ้าเกิดว่า keyword ที่เรากำลังทำเนี่ยมีการแข่งขันเยอะ Web Vital ก็จะเป็นตัวตัดสินเลยครับว่าอันดับของใครจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งครับ ยิ่งเว็บที่โหลดเร็วก็จะยิ่งมีโอกาสนั่นเอง Wordpress ก็เลยปรับแต่งมาให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราไปดู Feature อื่นๆต่อนะครับ Feature อื่นๆเนี่ยผมขอกลับไปนี้แล้วกันอ่าน from เอช ที ที พี to เอช ที ที พี เอส in a single click อันนี้เนี่ยรอมานานเหมือนกันนะครับ ก็คือสมมุติว่าเว็บของเรา not secure อยู่อย่างนี้ อันนี้ผม not secure เพราะว่าทำอยู่บนเครื่องตัวเองนะครับ ไม่ได้มี เอส เอส แอล certificate อะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าของใครอยู่บน host ก็ไม่ควรจะ not secure แล้ว ควรจะ secure ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย เราจะต้องลงปลั๊กอินที่ทำเกี่ยวกับ เอส เอส แอล อย่างเช่น Really Simple เอส เอส แอล ลงไปนะครับ เพื่อให้มันแก้ไขข้อมูลในหน้าเว็บไซต์ของเราให้ใช้ เอส เอส แอล นั่นเอง แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ เราไปที่ Tools นะครับ แล้วก็ Site Health ตรงนี้ อ่า โทษที่ Tool แล้วก็ Site Health ตรงนี้ เราคลิกหนึ่งทีครับ ลองดูนะครับ มันก็จะมี recommend ต่างๆนะครับ แต่เนื่องจากผมเป็น local อยู่มันเลยไม่โชว์นะครับ ปกติเนี่ยมันจะโชว์บอกว่าให้ migrate เว็บไซต์เนี่ยไปเป็น เอช ที ที พี เอส เลย ถ้าเกิดว่าเจ้า Wordpress เช็คแล้วว่ามี Certificate หรือว่า เอส เอส แอล ที่รองรับนะครับ กดปุ่มเดียวปุ๊บ ไปเป็น เอส เอส แอล ได้เลย ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีโอกาสเดี๋ยวจะมา capture ให้ดูอีกทีนะครับอ่าต่อมานะครับ One Click เอส เอส แอล ไปละ เราไปที่ User กันหน่อยนะครับ เราไปที่ All User นะครับ Feature นี้นะครับจะเหมาะกับคนที่ทำเว็บไซต์ e-commerce หรือระบบสมาชิกต่างๆ ที่สมาชิกนะครับ ชอบลืมรหัสผ่านนะครับ แล้วก็บอกว่าเอารีเซ็ตไม่ได้สักทีทำยังไงดี ก็ต้องส่งรหัสผ่านไปให้เขาครับ เราก็จะติ๊กข้างหน้าได้เลย แล้วก็ไปที่ Bulk Action Send Password Reset นี่ก็จะ send ไปที่อีเมลของเขา จะส่งอีเมลไปให้ฝั่งปลายทางนะครับ หรือว่า User หรือผู้ใช้ในระบบเราสามารถ Reset Password ได้เลย แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ เว็บเราจะต้องส่งอีเมลออกก่อนนะครับ ถ้าเว็บใครยังส่งอีเมลไม่ออก ผมมีคลิปวิดีโอในการแก้ปัญหาในการส่งอีเมลให้ออกนะครับ ซึ่งขั้นตอนเนี่ยอาจจะมีเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ แต่ก็มาสอบถามได้ถ้าทำแล้วยังทำไม่ได้ตามวิดีโอนะครับ แล้วนอกจากตรงนี้นะครับ สมมุติว่าใครเนี่ยกดอัปเดตไปแล้วนะครับ แล้วเราเนี่ยมีการใช้ธีมหรือว่าปลั๊กอินที่มันเก่าๆอยู่ แล้วมันไม่ยอมอัปเดตตามสักที นะครับ เวลาที่เรากดอัปเดตไปแล้วเนี่ยเว็บเราอาจจะพังได้นะครับ สิ่งที่เราควรจะลองนะครับก็คือแบบนี้นะครับ มันอาจจะเกิดปัญหานี้ก็คือปัญหาในเรื่องของ jQuery Migrate นั่นเอง เราไปที่ plugin ครับ แล้วเราไปที่ add new ตรงนี้นะครับ เราคลิกหนึ่งทีครับ อ่า ทีนี้นะครับ ปัญหา jQuery Migrate นะครับ แล้วก็ตรงนี้ อ่า เรา search jQuery Migrate อย่างนี้นะครับ helper อ่า มาแล้วนะครับ อ่า มันเห็นอยู่แล้วล่ะตัวนี้ jQuery Migrate Helper นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีการใช้ plugin หรือว่าธีมที่มันเก่าๆ แล้วไม่ค่อยอัปเดตนะครับ อันนี้เนี่ย install ไปช่วยเหลือได้ก่อนนะครับ เพราะว่า Wordpress ในเวอร์ชัน ห้าจุดเจ็ด เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะทำการ clean up สิ่งเหล่านี้นะครับทำให้โค้ดมันดีขึ้นนะครับ และคำแนะนำของผมคือถ้าเรารู้แล้วว่าธีมไหนกับปลั๊กอินไหนเนี่ยมันไม่ค่อยอัปเดต เราต้องพยายามหาโอกาสนะครับในการถอดออกหรือว่าเปลี่ยนธีมไปซะนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเว็บเรานะครับอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้นะครับ เพราะว่าธีมกับปลั๊กอินมันเก่าเหลือเกินนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับเดี๋ยวกลับไปที่ตรงนี้นะครับเรากลับไปที่ตัวแดชบอร์ดละกันนะครับ เรามาดูกันนะที่แดชบอร์ดนะครับเราก็จะเห็นว่าตอนนี้ผมใช้เวอร์ชัน ห้าจุดเจ็ด อาร์ ซี สาม นะครับตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะเห็นแล้วว่าอาจจะมี ห้าจุดเจ็ด มาให้อัปเดต แต่ว่าผมแนะนำอย่างนี้รอ ห้าจุดเจ็ดจุดหนึ่ง ก่อนละกันนะครับเราให้คนอื่นเขาอัปเกรดกันไปก่อน แล้วก็เจอบั๊กกันไปก่อนนะครับ แล้วให้เขาซ่อมให้เรียบร้อย แล้วเราค่อยอัปเดตนะครับ แต่ก่อนอัปเดตก็อย่าลืม backup ไว้ด้วยนะครับ เน้นย้ำทุกคลิปเลย เรื่อง backup กับการอัปเกรดเนี่ยต้องมาคู่กันเสมอ นะครับสำหรับ Wordpress ห้าจุดเจ็ด อัปเดตก็จะมีประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของ Developer แล้วที่อัปเกรดในด้านของ เอ พี ไอ ต่างๆนะครับ ให้ Developer ได้พัฒนา Plugin กับธีมได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับอ้อเกือบลืมเลยนะครับ เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะคุยกันในเรื่องของอนาคตของ Page Builder นิดหนึ่งนะครับ อย่างเช่น Elementor นะครับอ่า Elementor เป็น Page Builder ที่ผมใช้ประจำนะครับ ถามว่ามีอนาคตหรือเปล่านะครับ อนาคตเนี่ยผมคิดว่า Elementor ยังไปได้อีกไกลนะ เพราะว่าทาง Elementor เองก็ต้องพัฒนาตัวเองนะครับ ให้หนีไปจาก Gutenberg เลย ซึ่งผมพูดจริงๆนะครับว่าเจ้า Gutenberg เนี่ยตอนนี้ถึงมันจะสร้างแบบคล้ายๆ Page Builder ได้ละ แต่ผมนึกถึงอย่างนี้ครับ สมัยก่อนเนี่ยก็จะมี Page Builder ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะเก่าแล้วก็คือ Visual Composer นั่นเอง แต่ตอนนี้ก็อัปเดตมาพอสมควรแล้วแหละนะครับ ซึ่ง Gutenberg เนี่ยกำลังพัฒนาเนี่ยไปตามยุคนั้นเลยนะครับ ซึ่งเป็นยุคที่ Visual Composer กำลังมาใหม่ๆนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย Gutenberg เนี่ยอาจจะมีหน้าตาที่สวยงามกว่านะครับ เพราะว่า styling ในการทำเว็บไซต์ หรือว่าความสวยงามต่างๆ มันเปลี่ยนไปนะครับ แต่เรื่องของ Feature ต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้ Elementor นะครับยังมี Feature ที่มากกว่า Gutenberg อยู่นะครับ ซึ่ง Elementor เนี่ยเวลาที่เราดีไซน์เว็บไซต์เนี่ยเราก็เห็นโดยทันทีเลย Gutenberg นะครับ อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ อย่างเช่นผมเล่น Social Icon ไปเปลี่ยนขนาดไปบางทีมันก็ยัง bug ๆอยู่นะครับ ต้อง preview ถึงจะเห็นนะครับแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะครับก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับ ถึงเวลาเทคโนโลยีที่ต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับ ตัวอย่างนะครับบางเว็บเนี่ยเคยใช้ Joomla อยู่ในสมัยก่อน เพราะตอนนั้นเป็นเทคโนโลยีที่ดี ตอนนี้ Wordpress มาใหม่ก็มีโอกาสก็ค่อยย้ายมายัง Wordpress นะครับ เทคโนโลยีต่างๆก็เหมือนกันนะครับ Page Builder ก็เช่นเดียวกันครับ ต้องเรียกได้ว่านับวัน Wordpress ก็จะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นทุกวันนะครับ โดยเฉพาะเวอร์ชันที่ออกมาใหม่อย่างเช่นเวอร์ชัน ห้าจุดเจ็ด นี้นะครับ แล้วถ้าท่านไหนมีคำถามนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าท่านไหนนะครับมีไอเดียหรือว่าอยากจะสนทนานะครับ ก็สอบถามเข้ามาที่คอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วถ้าท่านไหนชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูกันด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด subscribe Channel ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับสำหรับในวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ